เอาโดนแล้วโปรหางแข็งเลย
ไม่ใช่หางแข็งนะ
ใช่ โอ้ยโดนแล้วนะครับ โอ้ย มาฝั่งนี้ก่อนนี่เล่นฝั่งนี้
หินเหรอ
โอ้ยโดนนะครับ
จะเร่งเร่งได้ไหมเร่งขึ้นไหม
ไมโคร
ช่วยพ่อหน่อยลูก พันตกหมึกแล้วลูก งัดไม่ได้แล้วลูก
โอ้ย
ปิดตาเลยนะ
ไมโคร
น่าจะเป็นตัวตะกี้ ไม่มีปลาอะไร ปิดตาเลย
ปะดอ ไปแล้วนะครับไปแล้ว
ไปทางไหนวะเนี่ย
นู่นนู่นเข้าไปหาหินแล้ว
ชิบชิบชิบ
ไม่เป็นไรมันเข้ามาตรงนี้แล้ว มุดแล้วนี่มุดนั่งหน้าเราแล้วนี่
เห็นไหมปลาอะไร
ไม่เห็นที่
อู้ มันจะไปหาหิน
นู่น ปีงัดไปฝั่งนู่นหัดอัดกลับไปอยู่นั่นแหละ อุ้ย ยังไม่เห็นนะครับยังไม่เห็นตัว อ่าขึ้นมาแล้วหางแข็งนะครับบอกแล้วหางแข็ง
ไปไหน แข็งเหรอ
ใช่
พูดหน่อย
หางแข็ง
เฮ้ย ทำไม
แต่ตอนนี้มันสู้ดีไง
ฮะ
โอ้หางแข็งครับ
โอ้แต่มันตัวใหญ่ว่ะ
อ๋อฮะ
ใช่ทำไมมันวิ่งแบบนี้ แต่มันทำไมมันไม่เหมือนวะ
วิ่งจนคนแก่หมดลมเลยนะครับ
นี่น่ะ โอ้ เป็นป้าบอกคอแตกที่ว่าป้าอื่น
สุดยอดนะครับ
มันวิ่งแบบนี้
นี่นะครับนะครับ หางแข็งหางแข็งติดเต็มนะครับสองตานะครับดูที่ปากครับ
เต็มเลยวะ ล่างบนเลย
นี่ นะครับผมเอ่อ เบ็ดวัฒนาจิกกิ้งนะครับผม เบอร์สิบสี่ สีเขียวๆนะครับ มันก็ดีน้ำเช้านะครับมันปลามาเห็นได้ชัด ที่เหลือก็แล้วแต่ดวงนะครับผม อันที่จริงมันไม่ได้เกี่ยวอะไรกันนะครับตกปลานะครับผมมันเจออะไรมันก็กินหมดเลยครับผม
โอ้ยนี่ก็ปลาอย่างอื่นทำไมมัน